สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักใน channel natcha86 tarot เนาะมาพบแม่หมอณชาอีกแล้วเช่นเคย วันนี้เราทำ topic หัวข้อที่ว่าค่ำคืนนี้ เขาคิดถึงเราไหม เขาอยากเจอเราไหม เขารู้สึกอย่างไรกับเราวันนี้นะคะ มาร่วมเล่นเกมหรือร่วมฟังรับฟังคำทำนายจากอำนาจไพ่ทาโร่และก็จักรวาลกันว่า คุณผ่านมาเจอคลิปวิดีโอนี้หรือพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ในช่องนี้นะคะ มาดูใจเขากันว่าวันนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาคิดถึงคุณไหมเขาอยากเจอคุณไหมนะคะอืมในคืนนี้เนาะโอเค การดูไม่ได้เจาะจงดวงใครนะที่รักเป็นการดูแบบ general reading หรือการดูแบบโดยรวมไม่ได้เจาะจงดวงใคร อาจจะมีตรงและไม่ตรง ก็เป็นการร่วมสนุกแล้วกันนะคะ ถ้าถ้ามันไม่ตรงกับเรา เอาที่เรารับไหวเอาเราเอาที่เราคิดว่ามันใช่ก็แล้วกันรับแต่พลังงานบวกๆพลังงานดีๆ ไปแล้วกันนะคะ อย่าไปคิดมากหรืออย่าไปซีเรียสขอบคุณการกดไลค์การกดติดตามการกดแชร์คอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์น่ารัก และพี่ๆที่มีคลื่นความถี่ตรงกันใหม่แม่หมอขอค่าครูเป็นการกดติดตาม กด Subscribe หรือการแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอเนาะโอเค วันนี้มีสองกองให้เลือกวัดใจกันไปเลยค่ะ สีชมพูและสีฟ้า ตั้งจิตอธิษฐานถึงคนคนนั้น แล้วลืมตาขึ้นมา คุณชอบกับพลังงานไพ่กองไหน คุณเลือกในสิ่งที่คุณชอบ ไปกันเลยค่ะ โอเคนะคะ มาดูกัน ก่อนอื่นเลยเช็คพลังงาน energy ของคุณด้วยนะว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไร ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรตอนนี้นะคะ โอเคสามใบนะวันนี้เหมือนสถานการณ์ของคุณหยุดนิ่ง เงียบกับความสัมพันธ์ อืม โอเค เหมือนคุณกับเขามีความแบบนิ่งๆเงียบๆกันอยู่ เหมือนคุณถอยออกมาก้าวหนึ่งเพื่อดูเขาและดูใจเขาว่าจริงๆแล้วเขารักคุณมากแค่ไหน จริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่ แต่คุณรู้คุณมี sixth sense คุณรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์เนี้ย คุณรู้ได้ว่าจริงๆแล้วเขาคิดยังไงกับคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณ แต่เหมือนคุณมาเน้นย้ำหรือพยายามที่จะหาด้วยคำตอบที่มันเป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงกับเราอะไรประมาณนี้นะคะเหมือนคุณอยู่ในช่วงของการที่แบบว่า รอคอยแล้วก็ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะเปิดเผยอธิษฐาน ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ให้รู้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันจะเป็นไปในทิศทางไหน เหมือนคุณตั้งสติ แล้ว ถอยออกมาก้าวหนึ่งเพื่อหยุดนิ่งดูสถานการณ์กับความสัมพันธ์ เหมือนแต่ก่อนคุณรักคนคนนี้มาก แต่ว่าคุณเริ่มแบบว่า อ่าไม่กระโจนเอาทั้งหัวใจอะไปให้กับเขาแล้ว คุณเหมือนนิ่งขึ้น ดูเขามากขึ้น ตั้งสติมากขึ้น ดูด้วยเหตุและผลมากขึ้น ในความสัมพันธ์ในความรักกับคนคนนี้นะคะ โอเค เรามาดูพลังงานของเขากัน พลังงานความรักที่เขามีต่อคุณกัน อืม บางคนก็คบคนต่างถิ่นแดนไกลต่างชาติต่างภาษา อ่า เป็นคนที่ เขาเองก็มีความมีความรู้สึกลึกซึ้งกับคุณนะ จริงๆแล้วเขาก็เป็นคนที่รู้สึกผูกพัน เขารู้สึกผูกพันกับคุณ เขาเองก็รู้สึกดีที่มีคุณ ในความสัมพันธ์นี้ ในความรักนี้ เขามีความสุขที่ได้คุยกับคุณ เขามีความสุขที่ได้รู้จักคุณ เขาคิดถึง เขานึกถึงเวลาที่แบบว่าคุณพูดเรื่องสนุกสนาน คุณเรื่องคุณแบบว่าพูดเรื่องที่มันเฮฮา ตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาชอบในบุคลิกตรงนั้นกับคุณ แต่ในบางมุมเขาก็รู้ว่าคุณเป็นผู้ใหญ่ คุณเป็นคนที่ชัดเจน คุณเป็นคนที่แบบว่า มีจุดมุ่งหมาย ซึ่งซึ่งหลาย ๆ อย่างในองค์ประกอบอ่ะเขาชอบคุณหมดในตัวตนแบบนี้ คนที่คุณคบคนที่คุณดีลอยู่ เขาอาจจะเป็นลักษณะที่เป็นผู้ใหญ่มาก ๆ เป็นคนที่แบบว่าไม่ไม่ได้แสดงออกอะไรมากนักในความแบบ โรแมนติกหรือแสดงออกซึ่งความชัดเจนกับความสัมพันธ์กับคุณมาก แต่ถามว่าในใจลึกๆแล้วอ่ะ ความรู้สึกหรือความความสัมพันธ์ที่เขามีอ่ะเขาก็มองคุณ ด้วยความหวังที่จะเป็นคู่แฟนหรือคู่ครองนะคะ แต่แต่ว่าในตอนนี้คือเหมือนทุกอย่างมันต้องเรียนรู้และก็ เหมือนการท้าทายประจนภัยหรือศึกษาดูใจ กันไปก่อน มันยังไม่สามารถที่จะแสดงออกซึ่งความชัดเจน กับคุณได้หลาย ๆ อย่าง หนึ่ง ด้านความห่างไกล สอง วัฒนธรรมภาษา สาม ระยะทางสังคม ความเป็นอยู่คนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม แต่ว่าจริง ๆ แล้วเขาอะรู้สึกดีกับคุณมาก ๆ แล้วก็มองชอบคุณมาก ๆ ด้วย รู้สึกแบบว่าก็ผูกพันกับคุณหลาย ๆ อย่างที่มีคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ อ่า แล้ววันนี้เขาอะแล้วค่ำคืนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ โอ้ พลังงาน energy ดีมากเลย อืม คุณได้ Six of Cups Two of Cups แล้วก็ King of Pentacles King of Apex นะคะ อืม แล้วก็ Nine of Wands Nine of Swords ขอโทษทีค่ะ แล้วก็สองเหรียญ คืนนี้ จริงๆแล้วอ่ะคือในใจอ่ะเขามีคุณนะในใจความรู้สึกอ่ะอย่างที่แม่หมอบอกไปว่าจริงๆการเขาเข้ามาในชีวิตของคุณอ่ะเขาไม่ได้เข้ามาเล่นๆเขาการที่เขามาคุยกับคุณการมาคบหาดูใจคุณหรือการได้มีปฏิสัมพันธ์กับคุณ เขามีความสุขและเขาก็คิดถึงคุณคืนนี้มากๆเขา เขารู้สึกว่าเหมือนเขาได้เจอ เพื่อนเก่าหรือ soulmate หรือคนรักเก่าพวกคุณเหมือนมีความผูกพันทางจิตวิญญาณเหมือนเป็นคนรักเก่าตามกลับมาหรือคุณกำลังดีลกับคนรักเก่ามันเป็นความผูกพันแบบนั้นนะคะมันเขามีความรู้สึกว่าเขามองคุณอะเป็นเนื้อคู่เขามองคุณเป็นคนที่แบบว่า ไว้วางใจได้ในในในทุกๆเรื่อง เขารู้ว่า คุณเข้ามาในชีวิตเขาหรือเขาเข้ามาในชีวิตคุณหรือพวกคุณมีกันและกันอยู่ในชีวิตในเวลาขณะนี้ เขารู้ว่าเขาไว้วางใจคุณได้เขารู้ว่าคุณคิดดีกับเขาและเขาก็คิดดีกับคุณซึ่งคืนนี้เขาคิดถึงคุณนะ ใจเขาอ่ะคิดถึง อยากมาหาคุณด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าด้วยปัญหาที่มีหนึ่งระยะทางหรือภาภาระที่ต้องแบกรับหรือบางคนก็มีภาระเรื่องเงินภาระเรื่องการหมุนเงินภาระเรื่องเศรษฐกิจนะคะ อืมมันยังยังเจอกันไม่ได้ยังมาไม่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะอืมแล้วก็ และอีกอย่างหนึ่งมันเป็นมันมันเป็นเรื่องนั้นแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเหมือนคุณกับเขาความรักของคุณกับเขาน่ะยังไม่ได้เปิดเผยในความสัมพันธ์ยังไม่ได้เปิดเผยกันได้ในเวลาขณะนี้ซึ่งการเจอกันหรือการมามาพบกันน่ะ มันจะต้องมีเวลาที่เหมาะสมหรือสถานการณ์ที่เหมาะสม ที่จะได้เจอกันถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมเขาคิดถึงคุณมากคืนนี้นะคะ อืมแล้วความคิดถึงของเขาเนี่ยมันเป็น inner ของความรักด้วยไม่ใช่คิดถึงเพื่อแบบว่าแค่คิดถึงเรื่องของความต้องการในเรื่องของกายที่แบบสิบแปดบวกกันอย่างเดียวอะไรประมาณนี้แต่คิดถึงคือ เวลาอยู่กับคุณแล้วเขามีความสุขเขารู้สึกดีที่มีคุณ แค่ได้อยู่ใกล้แค่ได้พูดคุยแค่ได้มองตาแค่ได้จับมือก็มีความสุขอะไรประมาณนี้ค่ะอืมแต่จริงๆก็คิดลึกไปกว่านั้นแหละเนาะ <laughs> แต่ว่าจริงๆคือแต่จริงๆก็เป็น feeling ที่แบบว่าเอออยากอยู่กับคนที่รักอ่ะเพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีอีโก้สูงนะเป็นคนที่แบบว่า ไม่ได้แบบว่าอยากจะเจอใครง่ายๆหรืออยากจะไปหาใครง่ายๆถ้าไม่ถูกใจหรือไม่ได้รู้สึกดีๆจริงๆน่ะก็ไม่ได้อยากเจอก็ไม่ได้อยากที่จะ เหมือนไม่ได้อยากจะเสียเวลาที่จะเข้าไปหาอะไรประมาณเนี้ยแต่สำหรับคุณแล้วน่ะคุณคือเขาคิดว่าคุณคือเนื้อคู่เขาแหละคุณคือ soulmate คุณคือคนที่แบบว่า เป็นความผูกพันทางจิตวิญญาณของเขาอ่ะเขารู้สึกว่า เขาก็ไม่ได้ยอมใครนะ จริงๆเขาก็ยอมคุณหลายๆอย่าง แล้วก็ถึงดูเขาน่ะอยู่บนแบบเป็นคนแข็งๆ เป็นคนนิ่งๆ เป็นคนแบบว่า ไม่ได้โรแมนติก แต่จริงๆแล้วเขาก็พยายามทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อคุณ นะคะ โอเค แต่ว่ามันแต่ด้วยสถานการณ์คุณกับเขาด้วยตัวตนของคุณอะคุณรู้สึกว่าเหมือนลักษณะของเขาเป็นแบบเนี้ย คุณก็เลยรู้สึกไม่มั่นใจว่าจริงๆแล้วเขาเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาคิดถึงคุณไหม เขารักคุณไหม แต่เท่าที่เห็นคือเขารักแล้วก็คิดถึงคุณนะคะ อืม แล้วเขาอยากเจอเราไหมอ่ะ อืม อยากให้เราไปหาอยากเจอไหม อยากเจอสิคะ แต่ด้วยสถานการณ์ในเรื่องของบางคนก็ระยะทาง อ่าโควิดเนาะไปกันไม่ได้อ่าไม่ใช่ไปกันไม่ได้ มาหากันไม่ได้ อืม บางท่านก็อาจจะอยู่ประเทศเดียวกันอยู่ ต่างถิ่นต่างอำเภอต่างแดนอะไรต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าอยู่ใกล้กันแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ก็มีปัญหาเรื่องเรื่องเงินเรื่องงานยังไม่สะสางอะไรได้อะค่ะแต่ถ้าทุกอย่างเคลียร์ทุกอย่างเคลียร์ได้ดีเร็วๆนี้นะคะเขาจะหาเวลามาเจอคุณ เพราะว่าเขาอยากเจอคุณนะเขาอยากเจอคุณมากๆแล้วเขาก็คิดถึงคุณด้วยคุณคุณคือผู้หญิงหนึ่งเดียวในดวงใจของเขาอะคุณเป็นคนที่สวยแซ่บเลิศแล้วก็แบบครองใจเขาทุกอย่าง คุณมีองค์ประกอบครบรสน่ะ อืม ดีก็ได้ร้ายก็เป็นดื้อนิดๆเอาเอาใจเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่เป็นนิ่งเป็นอะไรประมาณเนี้ย คุณรู้ว่าคุณจะเข้าหาเขาแบบไหน คุณรู้ว่าชั้นเชิงที่จะเอาชนะใจเขาแบบไหน แต่ด้วยพลังงาน energy ของคุณน่ะ ในในตอนนี้คือแต่ว่าด้วยด้วยด้วยตัวคนอะด้วยตัวคุณอะคุณเองก็รู้สึกว่าบางทีการที่เขานิ่งหรือเขาไม่มีปฏิกิริยาหรือไม่ได้แสดงออกอะไรมากจนคุณทำให้คุณสงสัยในตัวตนของเขาแต่เท่าที่เปิดมาจริงๆแล้วน่ะสิ่งที่เขานิ่งเนี่ยเขาพิจารณาเราอยู่นะคะเขารักคุณแหละเขารู้สึกดีแล้วจริงๆเขาหมายปองคุณเป็นคู่ครองด้วยนะเขาเป็นเขาหมายปองคุณถ้าคนที่เพิ่งรู้จักกันใหม่เขาหมายปองคุณที่จะคบหากันระยะยาวที่จะเป็นแฟนแต่ถ้าบางท่านที่คบกันแล้วเป็นแฟนกันแล้วดูใจกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะก็ มองคุณไประยะไกลคือการที่จะเป็นเหมือนคู่ครองหรือเป็นคู่โซเมทเป็นคู่ที่แบบว่าคิดว่าใช่ที่จะ ลงหลักปักฐานได้ในอนาคตแต่แน่แต่แน่นอนณเวลาขณะนี้ คุณกับเขายังต้องผ่านอุปสรรคการท้าทายความสัมพันธ์นี้นะคะว่าจะก้าวผ่านเกี่ยวกับระยะทางกับ ลักษณะนิสัยแล้วก็ความแตกต่างด้านภาษาความแตกต่างเรื่องวัฒนธรรมความแตกต่างด้านสังคมและความแตกต่างด้าน ความเป็นอยู่ คือมันต้องฝ่าฟันอุปสรรคหลาย ๆ อย่างในตรงนี้ แต่ด้วยที่เห็นคือถ้าใจคุณกับเขารักกันมากพอ ผู้คุณจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคตรงนี้ไปได้นะคะ เท่าที่เห็นเอาเป็นว่าใจเขาอะเอ็นเอียงมาหาคุณเยอะมาก ใจเขาอะอยากเจอแล้วก็คิดถึงคุณมาก ๆ นะคะ ขอดูว่าแล้วเขาอยากจะบอกอะไรคุณห้าใบ อืม การการเข้ามาหาการเข้าการมาของเขาหรือการมารู้จักคุณน่ะ จริง ๆ แล้วอะเขาหมายปองคุณเป็นคู่ครองเขาหมายปองคุณเป็นคนรักนะคะ อืม คุณไม่ได้แบกรับความรู้สึกคนอยากอ่า ตรงเนี้ยคนเดียว คุณไม่ได้คิดไปเองคนเดียว เขาเองก็คิดกับคุณอยู่เหมือนกัน อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะบอก แต่ที่เขานิ่งหรือเขาแบบว่าไม่ได้แสดงออก นั่นก็คือว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าเวลาดูใครอะ ถ้าเขามั่นใจเขาถึงจะเอ่ยปากนะคะ อืม แต่ว่าตอนเนี้ยอ่าเขากำลังศึกษาแล้วก็ส่องแล้วก็ดูแล้วก็พิจารณาคุณหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ ด้านนะคะ บางทีการที่เขาไม่พูด หรืออะไรที่พูดไปที่ยังไม่ได้ชัดเจน เขาไม่อยากที่จะพูดมันออกมา แต่เขาอะอยากจะเขาอยากจะบอกคุณว่า อ่า อย่าเพิ่งเป็นกังวลหรืออย่าเครียดหรืออย่าคิดมาก อย่าคิดว่าเขาจะเลิกราหรือจบจากคุณไปนะ มันไม่ได้เขาไม่ได้คิดอย่างนั้นนะคะ อืม จริง ๆ แล้วเขาเป็นคนที่เวลาเขา เขาคุยกับใครหรือเขาคบใครอ่ะเขาเป็นคนที่จริงจัง แต่ทุกอย่างอาจจะต้องแบบว่าขอขอเวลาในการดูใจ เพราะทุกอย่างตอนเนี้ยยังไม่สามารถที่จะให้สถานะที่ชัดเจนหรือ หรือสามารถควบคุมสถานการณ์ให้มันเป็นไปอย่างที่ใจเราต้องการได้นะคะ อืม แต่ว่าเขาก็เป็นกังวลกับคุณอยู่นะ เขาก็คิดถึงคุณแล้วก็เครียด เขาอาจจะเป็นคนที่ทำอะไรช้าๆ เป็นคนที่ทำอะไรคิดอะไรนาน คิดอะไรเยอะ คิดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตัวเขาเองเพิ่งเขาเองก็ผ่านเรื่องราวความเจ็บปวด ผ่านเรื่องราวของชีวิตการเลิกราหย่าร้าง การการ move on หรือการเจ็บปวดเรื่องของความสัมพันธ์ เขาเองก็เลยยังไม่ได้มั่นใจหรือลงหลักปักฐานกับใครง่ายๆ แต่ถ้าเขามั่นใจมากแล้วกับเราทุกอย่าง แล้วเขาเชื่อแล้วว่านี่คือรักแท้ และและคุณอยู่กับเขาได้จริงๆ คุณเข้าใจตัวตนของเขาจริงๆ คุณเข้าใจกันและกันจริงๆ ความสัมพันธ์นี้จะไปต่อกันได้ยาวนะคะ ฉะนั้นคุณต้องใช้ความอดทน คุณคือเนื้อคู่ คุณคือคนที่เป็นว่ามีความสัมพันธ์ทางจิตวิญญาณผูกพันนะกันมา ฉะนั้นทุกอย่างต้องเรียนรู้ศึกษาในสิ่งที่ไม่ชัดเจนในสิ่งที่มันขุ่นเคืองขุ่นมัว มันจะถูกโฟลออกในเร็วๆวันนี้นะคะ อืม ทุกอย่างจะประสบผลสำเร็จขอแค่คุณใจเย็นๆ คุณเป็นคนมีเสน่ห์แบบไหน คุณไม่ต้อง คุณไม่ต้องแบบว่าลงแรงเลย คุณแค่แบบว่าใช้ความดี ความเก่ง ความสวย ความชาญฉลาดของคุณมัดใจคนคนนี้ และคุณจะได้รับรู้คำตอบทุกอย่างจากคนคนนี้นะคะ อ่า ค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณ และเขาก็รักคุณด้วย และเขาก็อยากมาหาคุณ และเขาก็อยากเจอคุณด้วยนะคะ เมื่อทุกอย่างเคลียร์เสร็จ ทุกอย่างจัดการทุกเรื่องราวเสร็จนะคะ เขาจะมาแสดงออก ซึ่ง ความโรแมนติกและก็ความรักกับคุณ ฉะนั้นใจเย็นรอเขาหน่อยนะคะที่รัก วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ต่อไปผู้ที่เลือก กองสี ฟ้านะคะ มาดูกัน อ่ากองสีฟ้า แล้วก็ไพ่สีเขียว ขอดูพลังงาน energy ของคุณเป็นอย่างไรคะวันนี้สามใบ อืม เหมือนคุณกำลังเจอกับคนที่แบบว่า ดูดีมีเสน่ห์นะคะ อืม แล้วคุณก็รู้สึกรอคอย คนคนนี้ เหมือนรักครั้งนี้มีคู่แข่ง รักครั้งนี้เหมือนคุณรู้สึกว่าไม่ใช่มีแค่คุณคนเดียว เหมือนเขาเป็นคนดูดีมีเสน่ห์มีคนเข้าหาเยอะ อืม แล้วก็รู้สึกว่า ความรักเนี้ยมันมีอะไรที่ไม่ใช่มีแค่คุณน่ะ อืม คุณรู้สึกว่า แต่คุณก็รอคอยเขาอะเหมือนอยากจะเอาชนะใจเขานะคะ ในความสัมพันธ์ประมาณนี้นะ ถ้าคุณเป็นประมาณนี้ไปต่อ ขอดูเขาคนนี้กันค่ะว่าเขามีพลังงาน energy ความรักกับคุณแบบไหน Wheel of Fortune เหมือนพวกคุณเรียนรู้กันมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละ อืม ศึกษาดูใจ เขาเองก็ชอบคุณนะ แต่ว่าเขายังไม่มีสถานะอะไรให้คุณที่ชัดเจนได้ในเวลาขณะนี้ เหมือนคุณกับเขาอาจจะเคยจบเคยเลิก หรือตัวเขาเองก็เคยผ่านสถานการณ์การเลิกราหย่าร้างจบสิ้นกับความสัมพันธ์กับความรัก และเขาเองยังไม่ไว้ใจที่จะเลือกใครเป็นตัวเต็งตัวจริงได้ง่าย ๆ ในเวลาขณะนี้นะคะ สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณ เขาเองก็คิดถึงคุณนะ อืม แต่ความคิดถึงบวกความกังวลนะคะ อืม เหมือนตัวเขาก็มีนึกถึงคิดถึง แต่ความคิดถึงของเขาอะ เหมือนพวกคุณมีเรื่องราวที่ทำให้กันเสียอกเสียใจหรือเจ็บปวดใครสักคนหนึ่งแทงข้างหลังหรือทำไม่ดีต่อกันในความสัมพันธ์นี้ ทุกครั้งที่เขาคิดถึงนึกถึงเขาก็รู้สึกถึงความเจ็บปวดที่เขาอาจจะทำกับคุณ หรือคุณอาจจะทำกับเขานะคะ มันเป็นความแบบคิดที่เป็นมีความกังวลอยู่ข้างใน ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาแทนที่มันจะสามารถพัฒนากันไปได้กับหยุดนิ่ง กับนิ่งเงียบกับนิ่งเฉย ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นไปได้เป็นมันค่อนข้างที่จะยากเจอปัญหาเจออุปสรรค ค่อนข้างที่ต้องใช้ความอดทนมาก ๆ กับความสัมพันธ์กับความรักครั้งนี้ เพราะว่าตัวเขาเองอะ ก็ไม่มีอะไรที่ชัดเจนให้กับคุณได้เลยในเวลาขณะนี้นะคะ เหมือน เหมือนถ้าคุณรอได้ เหมือนคุณเหมือนคุณรอได้ คุณอยู่นิ่งได้เขาก็ไปต่อ แต่เขาจะเป็นนิ่งๆเงียบๆยังไม่แสดงออกซึ่งความชัดเจนกับเรานะคะ อ่าเหมือนเขาโฟกัสที่ตัวเขามากกว่า กับการงานกับความกับชีวิตของเขา ในเรื่องราวชีวิตของเขามากกว่านะคะ แล้วเขาก็มีตัวเลือกในความสัมพันธ์เยอะอย่างที่ว่า เหมือนเขามีคนรักหรือมีคนที่ถูกใจอยู่แล้วด้วยในเวลาขณะนี้นะคะ แต่เขาเองก็ถูกใจเราอยู่เหมือนกัน แต่ยังไม่มากพอนะคะ มันมีคนที่เขาถูกใจมากกว่า เรากับเขาอ่ะเหมือนคำพูดคำจาบางสิ่งบางอย่างมันก็ยังไม่ยังไม่เป๊ะปังกับเขาไปซะทั้งหมดสุดท้ายความรักความสัมพันธ์ของเราก็ยังอยู่ในความลับและยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะแต่เขาก็ยังวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะอืมเหมือนแอบดูแอบส่องแล้วก็ยังอยู่ยังคุยยังพูดแต่ยังไม่ได้ให้ความชัดเจนหรือให้ความสำคัญกับเรามากนักนะคะแล้วเขาคิดถึงเราบ้างไหมคืนนี้นะคะขอดูหน่อย เอ้ย ทำไมเป็นแบบนี้เนาะอืม เขาคิดถึงเขาคิดถึงเรื่องตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะ เหมือนคุณกับเขามีเรื่องราวที่เลิกลาหรือมีปัญหากันจริงๆเขาปลดปล่อยคุณไปแล้วแหละแต่คุณเองก็ยังรู้สึกว่าคุณยังรอเขาอยู่อะ ถามว่ามีความคิดถึงคุณไหม เขาไม่ได้คิดถึงเรามากถึงขนาดนั้นมันมีแค่บางเสี้ยวบางอารมณ์ที่เวลาเขาแบบว่าเหมือนเขาไม่ได้คุยกับคนอีกคนหนึ่ง แล้วก็มีเสี้ยวขึ้นมาในหัวเขาที่นึกถึงความดีที่คุณทำกับเขาอะค่ะที่คุณเคยทำดีๆกับเขาคุณดีนะคุณเป็นผู้หญิงที่ดีมากคุณเป็นคนดีมากเขาสัมผัสได้ถึง ถึงความดีของคุณแต่บางทีความดีกับความรักมันต่างกันคือเขาที่เขายังอยู่เขารู้ว่าคุณดีแต่ inner ที่เขารักเราอ่ะมันยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะอืมเนาะอืมแล้วแบบนี้เขาอยากจะเจอเราไหมคะ เหมือนโลกกับคุณเหมือนคุณกับเขาอะปลดปล่อยกันและกันไปอยู่ในสังคมโลกใหม่ชีวิตใหม่ต่างเขาเองได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆอืมความสัมพันธ์ของคุณต่างจุดถึงจุดที่ต้องเริ่มต้นใหม่แล้วนะคะเขาก็มีแค่เหมือนแอบหึงแอบหวงแต่ใจเขาไม่ได้มีที่เรา อืมเขาเองเหมือนเหมือนยังไม่ได้อยากเจอเราอะค่ะเพราะว่าเขาโฟกัสที่เรื่องของเขาแล้วก็โฟกัสที่คนอีกคนหนึ่งของเขาด้วยแต่ว่าเขาก็ไม่ยอมที่จะปล่อยเราไปซะทั้งหมดถึงแม้บอกว่าปลดปล่อยกันไปมีปัญหากันไปแต่จริงๆก็ยังอ้อยเราไว้เก็บเราไว้คุยกับเรานะคะสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์เนี้ย จริงๆแล้วแม่หมออยากจะบอกว่าคุณควรจะเปิดพลังงาน energy ของคุณเพื่อต้อนรับคนใหม่จะดีกว่านะคะจริงๆเขาปลดปล่อยคุณแล้วนะ อืมที่เขาคุยที่เขายังอยู่ตรงนี้อยู่เหมือนการแข่งขันหรือคู่แข่งครั้งเนี้ย คือจริงๆเราไม่ได้แพ้นะที่รัก แต่เราแบบว่าเราจะเอาความดีชนะใจคนคนนี้ค่อนข้างที่จะยาก เพราะว่า inner ข้างในเขาไม่ได้รักเราแบบนั้นเขาปรารถเขารู้ว่าเราดีเราเป็นคนจริงจังเราเป็นคนจริงใจ แต่ความรักความรู้สึกที่รักแบบฉันชู้สาวหรือความรัก inner ที่เป็น soulmate เนื้อคู่ความปรารถนาอยากเป็นคู่ครองเขาไม่ได้มีกับเรานะคะ เขามีให้กับอีกคนนึงมากกว่าแต่เขาก็คุยกับเราเพื่อเสียดายเราหรือหึงหวงเราไว้เก็บเราไว้ก็เป็นตัวเลือกเท่านั้นเอง นะคะในสิ่งที่เขารู้สึกกับเราค่ำคืนนี้เหมือนเขาก็มีแวบเข้ามาในหัวบ้างส่องบ้างดูบ้าง แต่ไม่ได้นึกถึงคิดถึงเราเพื่ออยากจะมาหาเราหรือมีอารมณ์แบบว่าความต้องการถวิลหาเราถึงขนาดนั้นนะคะ จริงๆแล้วด้วยอำนาจไพ่ทาโร่ที่บอกก็คือเขาอยากให้คุณเริ่มต้นและปลดปล่อยตัวเองไปเจอกับสิ่งอะไรใหม่ๆ คุณกำลังจะเจอรักแท้ที่ดีกว่า ขอให้คุณเชื่อมั่น ในความดีของคุณ คุณเป็นคนดียังไง คุณเป็นคนคิดยังไง คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์และคุณเชื่อมั่นในความดีของคุณ คุณจะได้พบเจอกับคนรักคนนั้น และคุณจะได้เฉลิมฉลองกับความรักครั้งนั้น แต่บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่า รักคนคนนี้รู้สึกอยากเอาชนะคนคนนี้ หรือคุณเชื่อมั่นในความรักกับกับคนคนนี้ว่าความรักจะชนะใจคนคนนี้ได้ อืมความรักของคุณบางบางทีคนที่มันไม่ใช่ ต่อให้รักยังไงก็ไม่ชนะใจเขานะคะที่รัก จริงๆแล้วแม่หมออยากจะบอกว่าคุณจะได้พบเจอกับรักใหม่เร็วๆนี้นะคะ แล้วก็เป็นรักที่ดีด้วย ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองแล้วรีบ move on ให้เร็วที่สุดนะคะ อย่าขังตัวเองอยู่กับในอดีตหรือกับหรือ หรือสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ นะคะปลดปล่อยเขาปลดปล่อยเรา และเชื่อมั่นในความในพลังของคุณ แล้วก็เชื่อในความ เชื่อในศรัทธาของคุณน่ะ คุณจะได้พบเจอกับรักใหม่เร็วๆวันนะคะ อืม ทิ้งความเจ็บปวดตรงนี้ไว้ซะ อืม บางทีคุณคิดว่าอันนี้คือรักแท้มันอาจจะเป็นแค่ความลุ่มหลงไหม ความต้องการอยากเอาชนะครอบครองหรือเปล่า อำนาจไพ่อยากจะบอกว่าให้คุณ move on นะคะ ความรักครั้งใหม่ ความหวังใหม่ สิ่งใหม่รอคุณอยู่บางคนจะไปได้คู่ต่างชาติต่างภาษา หรือคนระยะที่ห่างไกลเหมือนกันนะคะ หรือความหวังใหม่ หรือสิ่งใหม่กำลังรอคอยคุณอยู่ คุณมีสิทธิ์เลือก อย่าเป็นตัวเลือกให้ใครนะคะ คุณสามารถเริ่มต้นได้ คุณไม่เริ่มต้นจากศูนย์ ไม่เริ่มต้นจากติดลบ แค่คุณ healing ตัวเองใหม่และเริ่มใหม่ เหมือนคุณมีอะไรที่ดีอยู่ในตัวคุณแล้วอะแค่คุณเปิดปุ๊บคุณติดปั๊บเลยค่ะ โอเคแม่หมอเป็นกำลังใจให้ขอให้คุณผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ ขอให้คุณพบเจอกับเรื่องราวที่ดีๆ และพบเจอกับ soulmate เนื้อคู่ความรักแท้เร็วๆวันนะคะ วันนี้มาลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย